นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนพรรคภูมิใจไทยกรณีประชุมร่วมรัฐสภาโหวตคว่ำ4ร่างรัฐธรรมนูญฉบับเพิ่มเติมเพื่อปิดสวิตซ์สวเมื่อวันที่7กันยายนที่ผ่านมาโดยพรรคภูมิใจไทยจะไม่เป็นปัญหาในการทำงานกับรัฐบาลว่าเป็นการทำตามหลักการประชาธิปไตยไม่ได้มีเรื่องกับใครตนพูดมาตลอดตั้งแต่การหาเสียงเลือกตั้งปี 62ไม่ใช่มาพูดเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาว่าจะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีจากตัวแทนที่มาจากการเลือกของประชาชนแต่เราไม่ได้เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญเราจึงมีหน้าที่เคารพกฎหมายแต่เมื่อมีการเสนอแก้ไขโดยมีวัตถุประสงค์หลักให้สสเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรีเราไม่มีทางเลือกอื่นสิ่งที่บอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นประชาธิปไตยนอกระบบแต่เป็นสิ่งที่ยืนยันให้เห็นว่าเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการแสดงความชัดเจนในหลักการประชาธิปไตยเราก็พร้อมที่จะทำเมื่อถามว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านายกรัฐมนตรีจะมาจากสายพลเรือนเพราะอำนาจ3 ป.เหลือแค่ปีเดียวนายอนุทินกล่าวว่าไม่เกี่ยวเพราะเรายึดถือหลักว่าคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากคนที่ประชาชนเลือกมาและจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีประชาชนเป็นกำแพงคอยสนับสนุนซึ่งถือเป็นหลักประชาธิปไตยพื้นๆเมื่อถามย้ำว่าสวจะโหวตให้นายกรัฐมนตรีที่มีเสียงมากที่สุดใช่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่า ในทางทฤษฎีต้องเชื่ออย่างนั้นเพราะไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวก็คือคนที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนจะต้องตอบสนองความต้องการของประชาชนส่วนถ้านายกรัฐมนตรีได้รับเสียงเกิน250เสียงสวจะกล้าฝืนใช่หรือไม่ นายอนุทินอึ้งไปสักครู่ก่อนกล่าวว่าให้มันเกิดขึ้นก่อนแต่ถ้าเกิน250เสียงแล้วสวฝืนไปเลือกอีกคนที่มีคะแนนน้อยกว่า250เสียงก็บอกแล้วว่าคนคนนั้นจะน่าสงสารที่สุดแล้วจะทำงานได้อย่างไรแม้ว่าสวจะพามาได้แต่สวประคองไม่ได้ถ้าสมมติว่าจะเอาแบบนั้นมาถึงมือพวกตนในฐานะสสเคยเห็นคนโยนไก่ให้จระเข้หรือไม่